นายกฤษกระแสทิพย์ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเปิดเผยถึงกรณีพลตรีจำลองศรีเมืองอดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและผู้ต้องขังคดีบุกทำเนียบรัฐบาลเมื่อปี 2551 ที่ศาลฎีกามีคำพิพากษายืนให้จำคุก 8 เดือนมีอาการท้องผูกว่าพลตรีจำลองมีอาการถ่ายไม่ออกมาหลายวันจึงพาไปตรวจที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ซึ่งแพทย์ได้จ่ายยาและอนุญาตให้รับตัวกลับมาควบคุมต่อที่เรือนจำผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพกล่าวอีกว่าขณะนี้อาการดีขึ้นแล้วโดยอาการดังกล่าวอาจมีหลายสาเหตุยืนยันว่าเรือนจำได้จัดอาหารมังสวิรัติให้ตามสภาพมีทั้งผักและผลไม้ทุกมื้อส่วนผู้ต้องขังแกนนำพันธมิตรรายอื่นไม่มีปัญหาทั้งนี้ผู้ต้องขังทั้ง 5 รายยังอยู่ในแดนแรกรับซึ่งส่วนใหญ่ยังปรับตัวได้ดีในสัปดาห์หน้าค่ะเรือนจำจะนำเรื่องเข้าที่ประชุมเพื่อที่จะมีการพิจารณาย้ายแดนต่อไปค่ะ